สวัสดีครับพ่อไหมจะแยกสีให้ดูนะครับ เอาสีเหลืองใส่ตรงไหนคะลูก เอาสีเหลืองใส่แก้วสิคะ สีเหลือง โอเค ใส่แก้วสีเหลืองสิคะลูก ตรงไหนแก้วอยู่ไหนคะ หาสีเหลืองด้วยกัน ใส่เลยค่ะ โอเค เอาต่อไปสีชมพู ใส่แก้วชมพูอยู่ไหนครับ แก้วชมพู โอเค ต่อไปสีเขียวครับลูก สีเขียว อันนั้นสีเหลืองลงไหนครับ สีเหลืองลงสีเหลืองด้วยกัน โอเค สีขาวสิลูก ต่อไปสีขาว สีขาวลูก ขาวๆอยู่ไหน อันนั้นสีดำ สีดำใส่ตรงไหนคะ ดำอยู่นี่ โอเค ต่อไป
น้ำตาล
เออ น้ำตาล สีฟ้าอยู่ไหนลูก ต่อไปใส่สีน้ำตาล เออ น้ำตาล โอเค สีฟ้า
สีน้ำตาล
เออ น้ำตาลใส่อีกทีลูก ใส่น้ำตาล ฟ้าอยู่ไหนคะ สีฟ้า ต่อไป
นี่
ไม่ เอาเหรียญสีฟ้ามาใส่สิลูก สีฟ้าอยู่ขาหนูน่ะ หยิบสิลูก หยิบใส่แก้วสีฟ้า